ค่ะ เดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆนะคะ ลบวิดีโอใน ยูทูป นะคะ อ้าว <laughs> เห็นหน้าเราด้วย ตึ้ง นี่นะ อะไรปิดจมูกไว้ก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็เข้ามาที่ ยูทูป ตาลายไหมอ่ะ เข้ามาที่ ยูทูป อ่ะ ค่อยๆนะ เข้ามาที่ ยูทูป อันนี้เราเลือกช่องของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเข้ามาที่ช่องมุมขวาบนนะคะ เข้ามาที่ช่องของเรา แล้วก็เข้ามาที่ ช่องของคุณ พอได้ที่ช่องของคุณนะคะ มาดูมุมขวาล่างนะคะ จะมีคำว่าคลังวิดีโอนะคะ แตะที่คำว่าคลังวิดีโอมุมขวาล่างนะคะ คลังวิดีโอมุมขวาล่างเสร็จแล้วเลื่อนหา วิดีโอของคุณ แตะที่วิดีโอของคุณนะคะ โอเค แล้วเราก็เลือกเข้าไปเลยว่าเราต้องการลบคลิปไหนนะคะ สมมุติว่าต้องการลบคลิปนี้พ่อมดการเงิน แล้วก็แตะที่ลบนะคะ แต่ว่า ของเราจะไม่ลบนะ คือให้เราแตะที่ลบนะคะ มันก็จะลบเลยนะคะ จบเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่นดูดิสีดำปิดปีเลย ใช้ไม่ได้แน่ จะต้องพิมพ์